หลายๆคนนะคะก็ส่งข้อความมาถามว่าป่วยเป็นอะไรนะคะ ก็คือท้องอืดนะคะ มีแก๊สในกระเพาะเยอะค่ะแล้วก็เหมือนกับพวกอาหารไม่ย่อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ไปตรวจพวกเลือดแล้วค่ะ แล้วก็ตับเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าต้องลดพวกของมันของทอดแล้วก็ต้องลดน้ำหนักด้วยค่ะนั่นแหละไม่ย่อยก็ทานอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะช่วงนี้ก็เลยแบบ1อาทิตย์นะคะ น้ำหนักก็ลดไปแล้ว3กิโลนะคือไปหาหมอมา2รอบแล้วค่ะ รอบแรกก็ให้ยามาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีขึ้นก็เลยไปรอบ2นะคะ แล้วก็ตรวจเลือดอะไรทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะพยายามทานอาหารที่ดีขึ้นค่ะ คนอื่นๆนะคะ ก็ทานอาหารเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่เป็นแต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าน่าจะเพราะเราทานพวกแป้งเยอะด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนกับหมอก็ให้งดพวกถั่วต่างๆนะคะนั่นแหละสักพักหนึ่งก็ถือว่าลดน้ำหนักไปในตัวนะคะ เพราะรู้สึกว่าก็มาไกลกว่าเดิมมากแล้วค่ะนั่นแหละก็ได้เวลาที่จะลดน้ำหนักอย่างจริงจังแล้วค่ะสำหรับวิดีโอทำอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นเน้นพวกอาหารสุขภาพมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้นั่นแหละก็คือจะเป็นวิดีโอพวกอาหารสุขภาพมากขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังมีทำอื่นๆบ้างนะคะ แต่ว่าก็เลือกทานให้มากขึ้นค่ะ จะพยายามเลือกทานนะคะ เพราะว่าอาหารอินเดียเนี่ยมันก็ไม่ได้หลากหลายเหมือนอาหารไทย หมอให้งดพวกอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์สักพักด้วยค่ะ นั่นแหละก็จะเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ ช่วงนี้ก็คือหลักๆเลย ก็ถือโอกาสลดความอ้วนนะคะ ทุกคนเพราะว่าสุขภาพต้องมาก่อนนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ สุขภาพที่ดีขึ้น <laughs> ขอบคุณทุกคนสำหรับความห่วงใยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ